เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นแต่อย่างใดแต่อย่างที่ทุกๆท่านนะครับผมเห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปแล้วนะฮะผมจะมาเผยเทคนิคนะครับผมในการฟังเสียงนะครับว่ามีรายละเอียดยังไง ผมฝึกยังไงแล้วควรจะฝึกยังไงนะครับผมบางอันนะครับต้องขอเกริ่นก่อนว่าผมอาจจะทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมมีเทคนิคที่ถ้าใครฝึกได้ก็จะดีนะครับแต่ส่วนตัวแล้วอาจจะแบบว่าไม่ได้ฝึกขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีเทคนิคสำหรับการฝึกอยู่นะครับผมเราจะมาเริ่มนะครับผมจะขอเกริ่นก่อนมีอยู่สามอย่างนะครับผมนั่นก็คือเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับผมสองนะฮะเกี่ยวกับระบบในเกมสามเกี่ยวกับระบบของตัวเองอ่าอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ผมจะมาเริ่มที่อย่างแรกเลยอุปกรณ์นะครับผมการฟังเสียงครับแน่นอนครับขึ้นชื่อว่าการฟังเสียงเราต้องใช้หู ฟังนะครับผมหูฟังควรเป็นแบบไหนถึงจะดีในการฟังเสียงหูฟัง gaming นู่นนี่นั่นนะครับผมจะแนะนำอยู่สองอย่างสำหรับเล่นเกมนะเล่นเกมนะครับผมเอาแบบงบน้อยๆต้องเป็น in-ear นะครับผมแบบ in-ear นะครับผมสองนะครับแบบครอบหูหูฟังแบบครอบหูอันนี้ก็จะแบบว่าแพงขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้หรือว่าใครที่มีแบรนด์อาจจะไม่ได้แพงก็แล้วแต่ส่วนตัวผมใช้ in-ear นะครับเพราะว่ามันสะดวกอ่าง่ายดีนะครับผมแต่อาจจะเจ็บหูบ้างนะครับเวลาใช้นานๆนะครับมันจะเจ็บหูนะครับแต่ว่าผมจะขยายผลอีกทีนึงว่าทำไมต้องใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับผมเพราะอะไรต้องใช้สองตัวนี้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นระบบของเกมการตั้งค่าของเกมมีผลไหมผมบอกได้เลยว่ามีมากมากมากๆเลยนะครับผมเราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับผมมาที่คำว่าเสียงและกราฟิกนะครับแล้วก็มาที่คำว่าเสียงอีกทีหนึ่งนะครับเราไม่ต้องมาสนใจอะไรเลยนะครับมาสนใจอยู่แค่สองตัวที่ผมกำลังจะนำเสนอนะครับผมนั่นก็คือเสียงแชทด้วยเสียงนะครับตัวนี้นะฮะที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วก็อีกอันนึงคือระดับเสียงคุยทีมนะครับสองตัวนี้จะมีปัญหากับการฟังเสียงของเรามากที่สุดนะครับใครไม่อยากให้มีเสียงรบกวนนะครับเสียงแชทด้วยเสียงนะครับคืออะไรนั่นคือเสียงของเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับก็คือเวลาเขาพูดมาเนี่ยนะครับเราอาจจะแบบเอ้ยดังไปหรือเปล่าหรือเบาไปหรือเปล่าเราจะมาปรับที่ตัวนี้ผมปรับอยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบนะครับในบางตาก็ถ้าเจอเพื่อนพูดเบาๆหน่อยก็จะปรับเป็นสิบสองอะไรอย่างนี้แต่จะไม่เกินนี้นะครับผมแล้วก็ระดับเสียงคุยทีมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับผมแบบนี้
It's too close. Fight harder. Hardpoint is ours. Hostiles have the hardpoint. We've taken the lead.
นะครับผมมันจะมีแบบว่า two team ในอ่าเขาเรียกว่านะใน Battle Royale หรือว่า บี อาร์ ของเราเนี่ยตอนสุดท้ายท้ายวงเนี้ยมันจะคือว่า two team อ่ะฮะมันนั่นนั่นคือเสียงของเสียงคุยทีมนะครับแล้วก็เสียงของตัวละครแบบว่าเปลี่ยน magazine หรือแบบ อ่าใน เอ็ม พี ก็คือแบบ sniper นะครับเวลาเจอคนถือ sniper อะไรเงี้ยมันจะขึ้นเสียงพวกนี้แล้วมันน่ารำคาญมากๆครับผมผมจะปิดไว้นะครับเสียงระบบคุยทีมผมจะปิดไว้นะครับผมแล้วก็เสียงของแชทด้วยเสียงเนี่ยผมจะเปิดที่ประมาณ standard คือ แปดถึงสิบ นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าแค่สองอย่างเนี้ยมันก็ช่วยลด อ่าในการมันช่วยเพิ่มดีกว่าประสิทธิภาพในการฟังเสียงของเรามากขึ้นมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็เสียงอ่า ไอ้ล้อมรอบเนี่ยก็คือเปิดสุดไปเลยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมต่อไปนะครับผม เรื่องของระบบเกมเหมือนกันแต่มาอาจจะลิงก์กับร่างกายนิดนึงนะครับในส่วนของอันนี้นั่นก็คือการเปิดเสียงอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำแต่ส่วนตัวแล้วผมทำนะครับส่วนตัวผมทำแต่ใครที่กลัวมีปัญหาในระยะยาวผมไม่แนะนำให้ทำนะครับผมนั่นก็คือการเปิดเสียงเกมดังๆนั่นเองนะครับผมแน่นอนนะผมเสียง Sound Effect นะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงหลักเนี่ยผมจะเปิดสุดหมดเลยเห็นไหมไอ้ ยู ไอ เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ ยู ไอ นี่ไม่เกี่ยวจะปิดไปก็ได้นะครับแต่หลักๆแล้วจะมีอยู่เสียงคือ Sound Effect นั่นคือเสียงปืนเสียงเดินเสียงอะไรนะครับแต่พอเวลาเราเข้าไปในเกมอะนะฮะมันจะมีเสียงอันนึงก็คือเนี่ยเสียงของโทรศัพท์เราเวลาลดเพิ่มอะไรอย่างนี้จะเห็นใช่ไหมฮะนั่นก็คือถ้ายิ่งเปิดดังเราก็จะได้ยินอันนี้คือแบบ standard เลยเนาะยิ่งเปิดดังก็จะได้ยินได้ยินดีขึ้นได้ยินชัดขึ้นนะครับแต่มันจะมีต่อระบบหูซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมมานานมากๆแล้วตั้งแต่เด็กจนโตนะครับผมแบบผ่านมาทุกเกมทุกยุคทุกสมัยนะครับณปัจจุบันนะครับหูผมไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วชอบเปิดเสียงดังๆนะครับอันนี้ก็เป็นผลเสียต่อระยะยาวนะครับที่ประสบกับตัวเองนะณตอนนี้คือหูไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละพอหูไม่ดีปุ๊บเราก็ยิ่งเปิดดังเปิดดังเปิดดังขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอมันเสื่อมเราก็เปิดดังก็น้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากจะไอ้นี่มากมายหรือว่าไม่ได้อยากเล่นเกมจริงจังมากมายก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเสียงดังเนาะครับเนาะโอเคต่อไปนะครับผมเราจะมาพูดถึงระบบของร่างกายกันว่าระบบของร่างกายเราควรฝึกยังไงแล้วมีอะไรบ้างที่เราควรฝึกนะครับระบบของร่างกายผมจะพูดอย่างแรกเลยนั่นก็คือ reflex นะครับผม reflex คืออะไรเราจะพูดแบบง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือการที่ร่างกายตอบสนองแบบอัตโนมัติโดยที่เส้นประสาทจะสั่งกล้ามเนื้ออ่ะนะผมจะพูดง่ายๆแล้วกันจะผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เป็นรูปแค่ตัวอย่างนะครับว่าเนี่ยเวลานิ้วเราโดนเปลวไฟนะครับผมมันจะส่งนะครับมันจะมีเห็นไหมเส้นเนี่ยนะผมจะให้ดูเป็นรูปอาจจะได้ง่ายๆเส้นประสาทความรู้สึกเจ็บปวดนะครับผมเห็นปะจะส่งเข้าไปที่เซลล์สมองนะครับผมเซลล์สมองเนี่ยเซลล์ประสาทสั่งการนะครับมันก็จะสั่งกลับมาที่กล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานโดยอัตโนมัติจะสังเกตได้ว่าเวลาเราโดนไฟดูดเวลาเราจับของอะไรร้อนๆที่มันร้อนมากๆอย่างเช่นหม้อที่ตั้งในเตานะครับร่างกายของเราเมื่อไปโดนปุ๊บเราจะกระเด้งออกทันทีนะครับนั่นก็คือการที่มันเป็น reflex ของร่างกายที่พอเรารู้สึกเจ็บปุ๊บเซลล์สมองก็จะสั่งให้เรา นะครับออกมาโดยเร็วนั่นเองนั่นคืออ่าเป็นการสั่งการอัตโนมัตินะครับของกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับผมซึ่งมันเกี่ยวอะไรกับการเล่นเกมแน่นอนฮะเราไม่ได้เอานิ้วไปจิ้มไฟอยู่แล้วแต่เราใช้ระบบของหูนะครับผมระบบของหูทำไมต้องใช้ reflex นะครับพอเราฟังเสียงปุ๊บเราแยกออกเฮ้ยศัตรูแม่งยิงมาจากด้านซ้ายหลังข้างหลังนะด้านซ้ายข้างหลังปุ๊บเราก็จะหันไปโดยอัตโนมัติโดยที่แบบว่าบางทีเราก็เอ้ยเชี่ยตกใจเสียงปืนนะครับมันจะลิงก์กับการที่เปิดเสียงดังๆเพราะว่าส่วนตัวอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะครับคือพอผมเปิดเสียงดังปุ๊บแล้วแบบเราเดินอยู่เงียบๆอะไรในในเกมนะครับอยู่ดีๆมีเสียงระเบิดตุ้มขึ้นมาเงี้ยผมจะตกใจแล้วก็หันไปทางทิศที่มีเสียงเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเรียกว่า reflex นะครับผมแล้วแต่ว่าจะ reflex คนแก่หรือ reflex วัยรุ่นก็แล้วแต่ตามอายุนะครับมีส่วนนะครับผมในเรื่องของอายุเนาะก็นะฮะ จะทำให้เราเนี่ยสั่งการโดยอัตโนมัตินะครับผมหันไปทางทิศที่ถูกต้องของเสียงที่มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงปืนเสียงระเบิดหรือเสียงเท้านั่นเองนะครับผมแล้วแต่ความตกใจของเราด้วยนะถ้าเป็นเสียงปืนแบบหรือถ้าเป็นยิ่งเห็นภาพนะครับของลูกตาด้วยนะอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงหูไปเนาะพอเรามาพูดถึงเรื่องเรื่องลูกตาถ้าสมมุติเราได้ยินแต่เสียงระเบิดแต่ระเบิดนั้นยังไม่โดนตัวเราในหน้าจอมันก็จะขึ้นว่าเลือดเราเต็มถูกต้องไหมแต่พอเราโดนระเบิดโดนยิงในละในในในหน้าจอของเกมนะครับมันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับยิ่งถ้าโดนหนักๆหน้าจอก็จะแดงนั่นจะทำให้สายตาของเรามันแบบปุ๊บเอ้า reflex ทันทีนะครับผมว่ามาจากทางไหนนู่นนี่นั่นแต่สำหรับใครนะครับเคยเป็นกันไหมผมว่าเคยเป็นกันทุกคนสำหรับคนที่เล่นเกมใหม่ๆฝึกใหม่ๆเฮ้ยทำไมกู reflex มั่วซั่วตื่นเต้นไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับอันนี้คือบอกได้เลยว่าอยู่ที่การฝึกล้วนๆอ่ะฮะมันคือประสบการณ์นะครับต้องเล่นเยอะๆหนักๆนะครับเล่นบ่อยๆถึงจะแบบว่าไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ reflex มั่วนะครับแบบเอ้ยตกใจเหี้ยมันมาจากไหนซ้ายขวาหน้าหลังไม่รู้นะครับต้องฝึกบ่อยๆเฮ้ยโอเคโดนยิงจากทางนี้ร่างกายเราก็จะมองแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปทางนี้นะครับต่อไปนะครับผมเราจะมาพูดถึงความจำกล้ามเนื้อหรือ muscle memory นั่นเองนะครับผม muscle memory นะครับก็มันบอกอยู่แล้วนะว่า muscle memory ความจำของกล้ามเนื้อนะครับความจำของกล้ามเนื้อคืออะไรเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคลิปให้ดูแล้วกันอันนี้เป็นคลิปของผมเองนะอาจจะแบบว่ามันมันบวกกับ reflex ด้วยแล้วก็บวกกับ muscle memory ด้วยนะครับผมสองอย่างนี้รวมกันก็จะได้คลิปอย่างที่เห็นนะครับว่าผมเนี่ยอ่าจริงๆแล้วในหน้าจออาจจะเห็นศัตรูนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมเล่นนิ้วมันจะบางอยู่หน้าจอซ้ายขวาแต่ผมใช้การฟังเสียงเอานะพอได้ยินเสียงศัตรูอยู่ขวาปุ๊บ หันไปเองโดยที่ร่างกายอัตโนมัติเพราะเราได้ยินเสียงนะครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศัตรูตรงหน้าเราตายหรือยังแต่เราหันไปเพราะว่าเราตกใจเสียงหรืออะไรพวกนี้นะครับผมแล้วบวกกับ muscle memory หรือความจำของกล้ามเนื้อของเรานะครับจะทำให้เราเนี่ยหันนิ้วนะครับซึ่งมีผลต่อความไวเหมือนกันนะครับการตั้งค่าความไวก็มีผลมากๆผมไม่แนะนำให้แบบพี่ครับขอ อ่าเขาเรียกว่านะผมขอโค้ดความไวหน่อยขอโค้ดผมไม่อยากให้จริงๆนะเรื่องโค้ดความไวอะไรพวกนี้เพราะหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อของเราอายุของเราไม่เหมือนกับใครทั้งนั้นนะครับเราจะไปเหมือนกับใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยากมากๆนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโทรศัพท์นะครับแต่ละโทรศัพท์ไจโรหมุนไม่เหมือนกันหน้าจอของเรากี่นิ้วหกนิ้วห้านิ้วการหันไม่เหมือนกันนะครับผมมัน มันต้องฝึกเองนะครับผมเรื่องของความเร็วจะทำให้พอเราได้ยินปุ๊บ reflex เรา muscle memory จะตามมาเลยพอเรา reflex เอ้ยตกใจเอ้ยหันปุ๊บ muscle memory เราจะรู้แล้วว่าถ้าเสียงมาจากฝั่งเนี้ยประมาณนี้เราจะหันเป็นยังไงแต่ในคลิปก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยหันเลยไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็เป็น reflex ของร่างกายแล้วก็ muscle memory ในความจำแล้วก็บวกกับความไวที่อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับผมอาจจะต้องปรับช้าลงมานิดนึงนะครับในเห็นก็ในคลิปก็จะเลยไปนิดนึงนะครับเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นยากขึ้นมากๆนั่นเองนะครับผมก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการฝึกฝึกยังไงนะครับผมฝึกวิธีการฝึกส่วนตัวของผมนะครับผมจะฟังเพลงที่เรียกว่า แปด ดี นะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะลองหลับตาแล้วก็ฟังเสียงเพลงนี้โดยที่ผมแนะนำนะต้องใส่หูฟังนะครับผมใส่หูฟังนะตอนนี้เลยผมให้เวลาสิบวินะครับไปใส่หูฟังซะนะครับหรือใครที่ใส่อยู่แล้วก็เตรียมรับชมรับฟังได้เลยนะครับว่าเสียงอันนี้มันฝึกยังไงเดี๋ยวฟังกันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเพลง แปด ดี ที่ผมให้ฟังครับแต่อันนี้อาจจะแบบว่าหลบลิขสิทธิ์นิดนึงนะแต่จริงๆแล้วมันมีเพลงทั้งเพลงไทยเพลงต่างประเทศเยอะแยะมากมายให้ท่านผู้ชมนะครับได้เลือกฟังนะครับหลับตาแล้วฟังแล้วเหมือนถ้าพูดเหมือนธรรมะมันเหมือนการกำหนดจิตนะครับพยายามเพ่งเล็งหลับตาแล้วเพ่งเล็งไปที่เพลงนะครับว่ามันอยู่ซ้ายมันวิ่งขวามันยังไงถ้าคนหูฟังดีก็จะดีขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ฟังเรื่อยๆฟังแล้วเราจะจับจุดได้ว่าเอ้ยเนี่ยตอนเนี้ยเพลงมันวิ่งมาอยู่ที่ขวา ขวาแล้วนะ หน้าแล้วนะซ้ายแล้วนะหลังแล้วนะอะไรอย่างนี้เราจะจับจุดได้เองนะครับยิ่งหูฟังดีเราก็จะยิ่งแยกออกได้ง่ายนะครับหรือว่า อ่าใครอยากไปฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ได้ <laughs> พวกเสียวหูทั้งหลาย <laughs> แต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยชอบนะครับซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์แต่ว่าผมรู้สึกว่าเพลง แปด ดี เป็นการฝึกที่ดีที่สุดสำหรับผมนะนะครับเวลาเปิดฟังเงี้ยมันก็จะจักกะจีหูนิดนึงนะครับมันคือถ้าใครเปิดฟังแล้วจักกะจีหูนะครับไม่แปลกนะครับผมมันคือแบบว่าเหมือนใครมากระซิบข้างๆหูแล้ววิ่งไปมาข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับผมมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันแบบว่ากระตุ้นประสาทดีนะครับแล้วร่างกายของเราก็จะจำนะครับอย่างกลับเข้ามาที่เรื่อง muscle memory เนาะร่างกายของเราก็จะจำนะครับว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันชินมากๆแล้วพอไปเล่นในเกมนะครับมันก็จะ อ่า reflex ได้ดีขึ้นนะครับผมในคลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ผมจะสรุปให้ง่ายๆคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับผมหูฟังที่ดีนะครับ in-ear หรือครอบหูนะครับผมสองนะครับผมตัดเสียงรบกวนของเพื่อนออกไปแล้วก็เสียงพูดคุยทีมที่ผมบอกเปลี่ยนแม็กเอยทูทีมเอย sniper เอยอะไรเงี้ยตัดเสียงพวกนั้นออกไปนะครับผมหรือปิดไปเลยก็ได้นะครับผมสามนะครับผมคือการอ่า เปิดฟังดังๆนะครับเปิดฟังเสียงดังๆแต่ว่าผมไม่แนะนำนะคือหรือว่าถ้าอยากลองนะครับทำแค่เฉพาะตอนเล่นเกมเท่านั้นนะครับคือเปิดเสียงแม่งไปเลยแต่ไม่ต้องสุดผมเปิดไม่เคยสุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหูแตก <laughs> นะครับแล้วก็การฝึก reflex นะครับผมก็บอกไปแล้วเนาะว่าฝึกยังไงนะครับใครไม่เข้าใจก็ลองย้อนครับคลิปกลับไปดูก็ได้นะครับแล้วก็อันที่ต่อไปนะผมนั่นก็คือการจดจำของกล้ามเนื้อนะครับความไวเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมันจะควบคู่กับ reflex ไปด้วยนะครับคือถ้าเรา reflex ดีแต่ความไวไม่ได้ความจำกล้ามเนื้อไม่ได้ก็เท่านั้นเหมือนที่คลิปที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับว่าต่อให้ reflex ดีแต่พอหันไปแล้วไม่โดนศัตรูก็เท่านั้นนะครับผม reflex มาก reflex น้อยแล้วแต่ตามสุขภาพของท่านด้วยอายุของท่านด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนาะแล้วก็นะครับมันก็จะหมดประมาณนี้แล้วก็เพลง แปด ดี นะครับหรือ สิบหก ดี อะไรก็แล้วแต่ลองไปเปิดฟังนะครับจริงๆมันก็จะมีคลิปที่แบบว่าเป็นคลิปเคาะประตูนะครับให้เราแยกเสียงว่ามาจากข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังเอาเป็นว่าถ้าผมหาคลิปเจอผมจะมาเปิดให้ฟังแต่ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วและยังไม่เจอคลิปนั้นแสดงว่าผมหาไม่เจอนะ <laughs> โอเคคลิปในวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปให้กับผมด้วยนะครับอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งฝากปิดท้ายนะครับก็คือมีคนถามผมว่าผมใช้หูฟังอะไรทำไมแยกเสียงนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าผมว่าเวลาเป็นคนเล่นเกมอ่ะเมื่อก่อนละกันนะครับเพื่อนจะตกใจว่าเฮ้ยมึงรู้ได้ไงมึงฟังเสียงได้ไงอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่เปิดค่อนข้างดังแล้วหูฟังที่ผมใช้นะครับส่วนมากจะเป็น in-ear มันจะยัดเข้ามาในรูหูนะครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยสามารถแยกเสียงได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับหรือว่าถ้าเป็นที่ครอบหูก็จะดีหน่อยแต่ว่าเราไม่มีตังค์อะเนาะนั่นแหละฮะผมปัจจุบันนะครับใช้หูฟัง in-ear จาก Lazada หรือ Shopee นะครับอันละเจ็ดร้อยเอ้ยอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอยู่แค่นี้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแค่นี้ผมก็เล่นได้แล้วถามว่าเฮ้ยมึงไม่ซื้ออันแพงๆไปเลยไม่มีตังค์ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้ต้องการไปลงทุนอะไรกับแบบนั้นนะครับเพราะว่าแค่นี้ก็เล่นได้แล้วเหมือนแบบแค่ซื้อข้าวสิบบาทก็อิ่มแล้วมึงจะไปซื้อข้าวสิบห้าบาททำไมวะ นึกออกว่าเออแค่ข้าวสิบบาทก็พอแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้ฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะถ้าเป็นคลิปดีๆนะครับฝากแชร์ฝากไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นสาระดีๆนะครับผมประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ